สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงประจำวันเสาร์นี้นะคะ โดยพี่บุ๊จะอัดคลิปดวงรายวันเป็นคลิปยาวๆไปเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์นะ แล้วยังไงพี่บุ๊จะตัดคลิปให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ระวังความใจร้อนของคุณมากเลย โดยเฉพาะถ้าคุณใจร้อนหวังเรื่องผลประโยชน์ หวังเรื่องความสำเร็จในเรื่องการจะสร้างรายได้เงินทอง และนำครอบครัวของคุณไป สู่ความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่ คือจริงๆวัตถุประสงค์ของคุณเนี่ย คุณตั้งใจว่าจะสำเร็จเพื่อครอบครัวหรือคิดอะไรเพื่อครอบครัว แล้วคุณอาจจะมีปัญหาได้เช่นกัน วันนี้คุณใจร้อนและคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง ซึ่งถามว่าดีไหม มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าถามเรื่องการได้เงินของคุณวันนี้ เรียกว่ามันได้เงิน แต่มันก็มีหลายอย่างที่จะทำให้คุณ ออกจะ ร้อนใจจนเกินไปดีกว่านะคะ ก็ระวังในเรื่องความใจร้อน ระวังเรื่องอุบัติเหตุ และคุณมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าถ้าทำอยู่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่อยากทำแล้วอยากจะเปลี่ยนสถานะทั้งหลายแหล่ บางคนอาจจะย้ายงาน บางคนอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด บางคนอาจจะต้องเลิกลากับคนที่คุณรักนะคะ ก็ระวังตัวในเรื่องนี้ วันนี้ถามในเรื่องของการที่จะสร้างเงินสร้างทอง คุณทำได้เลยนะ คุณเป็นคนที่มีหัวคิดทางการค้า ทำธุรกิจก็ทำอย่างได้อย่างเก่งมากมาย แต่คุณออกจะเบื่อเบื่อในการที่จะทำอะไรทั้งหลายแหละ มันอาจจะมีทางเลือกให้คุณ แต่ก็คุณยังเลือกไม่ได้สักทีในเรื่องของการหาเงิน ก็ต้องลองทำดูนะ คุณมั่นใจในตัวคุณเองดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องความรักก็บางคนจะมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นได้ และบางคนจะเป็นความรักที่คำว่าปิดบังซ่อนเร้นคือคุณมีอะไรอยู่ในใจ คุณไม่กล้าบอกใคร ในขณะที่คนอื่นเขากล้าบอกคุณว่าเขาชอบคุณ คุณก็ควรจะบอกเขาไปว่าฉันไม่ชอบให้มันจบกันไปแบบนั้นก็ยังได้เลยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ วันนี้จะเป็นวันที่คุณจะเบื่อหน่ายในเรื่องของการทำงานมาก ถึงแม้คุณไม่อยากจะไปทำงาน เพราะมันมีหลายอย่างที่ทำให้คุณเครียดและวิตกกังวล แต่ไปทำเถอะ ถึงจะยากเย็นถึงจะลำบากเพียงใด คุณทำได้อยู่แล้ว คุณสามารถ คนเกิดวันอังคารคุณมีความวิริยะคุณมีความขยันขอให้คุณเพิ่มความอดทนกับสิ่งที่คุณทำและคุณจะได้รับผลลัพธ์ของมันเป็นความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเงินทองคุณก็จะได้รับผลเช่นนั้นวันนี้ก็ไม่ได้เด่นในเรื่องความรักนะเด่นเรื่องเงินดีกว่าค่ะ พุธวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ชิลๆสบายๆสำหรับคุณเลยแล้วก็คนที่จะโดดเด่นคือคนที่ทำงานในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อะไรที่ใกล้ชิดธรรมชาติอะไรที่ใกล้น้ำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่ดินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องวิชาการทำได้อย่างดีเพียงแต่ว่า คุณจะ เรียกว่ามั่งมีเลยมีเงินแต่ไม่ค่อยกล้าใช้เงินนี่แหมมันอารมณ์เสียนะคนเกิดวันพุธคุณควรจะกล้าใช้เงินให้เงินทำงานสำหรับคุณด้วยนะเพราะวันนี้มันมีเรียกว่ารายรับเข้ามามีความโชคดีในเรื่องของการงานได้ด้วยแต่คุณอาจจะรู้สึกพอใจในตัวเองอยู่อย่างนี้ ไม่ได้นะคะหาอะไรทำให้มันให้ตัวเองก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่า วันนี้เป็นวันดีของคุณแล้วนะไม่ใช่ว่าจะมีวันแย่ๆซะที่ไหนวันนี้คิดเงินได้เงินคุณสามารถสร้างหาเงินทองได้เลยไม่ใช่ว่าคุณจะทำงานอย่างเดียว ถึงแม้จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์แล้วนี่วันนี้วันเสาร์ก็คุณสามารถไปทำบุญด้วยแนะนำให้ไปทำบุญนะคะอาจจะไปต่างจังหวัดได้นะต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำบุญกับพระวัดป่าและหลังจากนั้นเองคุณจะเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่ามีสติหรืออะไรอ่ะมันจะมีความคิดที่สามารถคิดอะไรได้ลึกซึ้งมากกว่าคนอื่นได้เลยและจะเป็นวันที่คุณมีทั้งสติปัญญามีความสุขแฮปปี้ในเรื่องของความรักก็ได้แล้วก็ถ้าใคร จะมีเพื่อนไปกินดื่มอะไรกันวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีของคุณเลยนะคะอย่าทำตัวให้เหงาเศร้าสร้อยอย่าไปอยู่โลกคนเดียวเลยสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าเยอะแยะการที่จะเป็นฤาษีขอให้คุณเป็นในมุมของคนที่ศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่มองเห็นได้ทรัพย์ภายนอกหรือคุณจะหาอริยทรัพย์ภายในความสงบสุขมั่นคงในตัวคุณก็ได้นะ นี่คุณโชคดีอีกแล้ว 2 วันติดต่อกัน วันนี้คุณจะสบายๆ อยากจะทำอะไรไปกับครอบครัวได้เลย ไปหาความสุขให้ตัวคุณ คุณสามารถเป็นคนที่ให้เงินทำงานได้แล้ว คุณจะหยิบจับอะไร คุณก็สามารถต่อเป็นเงินได้แล้วด้วย และโดยมากถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงอาจจะอยู่บ้านแล้วมีความสุขอยู่ที่บ้าน ก็ถือว่าเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งว่าคุณมีครบทุกอย่าง อยากจะให้คุณเปิดใจให้ตัวคุณเองมองหาความสุขมองหาความรักด้วยนะ คุณมีโอกาสที่จะเจอรักดีๆ สำหรับคนโสดมีโอกาสเจอรักดีนะคะ ยินดีกับคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะมีปัญหาใจร้อนทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุณรักได้ คุณปกติคนเกิดวันเสาร์จะเป็นคนพูดน้อย แต่พูดเขาเรียกว่าพูดแรงพูดตรง มันตรงใจคนอื่นเกินไปทำให้เขาบาดใจมากเลย ก็ระวังคำพูดของคุณ วันนี้คนเกิดวันเสาร์ถ้าคุณคิดจะทำงานอะไร คุณทำได้อย่างดีเลยนะ คุณจะทำงานได้อย่างเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนอย่างดี งานนั้นสามารถเริ่มต้นและขยายไปสู่ทิศทางที่ดี เพียงแต่จะขอเตือนคนเกิดวันเสาร์ว่า คุณอย่าคาดหวังอะไรว่าผลลัพธ์มันจะต้องเลิศเลอเป็นอันดับหนึ่ง เพียงแต่คุณเริ่มต้นและคุณทำให้เต็มที่ และคุณอย่าไปคาดหวังความรู้สึกว่าจะให้ใครมาช่วยเหลือ ซึ่งปกติคนเกิดวันเสาร์ไม่ค่อยจะอิงความช่วยเหลือจากใคร จะเชื่อมั่นในตัวตนคุณ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้นพี่บุ๊จะอ่านไพ่เดอะมูนในมุมดีว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณจะทำในเรื่องการงาน หรือว่าเรื่องความขัดแย้งคุณสามารถหลุดพ้นจากทุกปัญหาได้ ขอให้คุณใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า การดูดวงครั้งนี้ก็ได้จบไปแล้ว พี่บุ๊เพียงอยากจะบอกว่าการดูดวงมันเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตเท่านั้น อาจจะถูกหรือไม่ถูกเลยก็ได้ อย่าเชื่อสิ่งที่พี่บุ๊พูด มันเป็นแค่แผนที่ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อตัวคุณเอง อันนี้เป็นการระวัง เป็นการเตือนบางอย่าง มุมดีก็มี แต่ถ้าคุณไม่ทำตัวให้พร้อมรับในสิ่งดี ชะตาฟ้าก็ไม่สามารถมอบอะไรดีๆให้คุณได้เช่นกันนะคะ ก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ